สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ มาจี่ข้าวสูตรโบราณครับมาเบิ่งกันเลยครับเด้อ จี่ไฟอ่อนๆนะครับไฟแห้งมาแล้วเดี๋ยวจะไหม้ครับ สูตรนี้ใส่เกลือกับ มันหมูนะครับ มันหมูที่เอาออกจาก หมูมาเกี่ยวนะครับเอาน้ำมันมันครับ มาใส่เพิ่มความหอมครับ เมื่อมันเหลืองแล้วเราก็เอาน้ำมันไปทาครับ ทาใส่ ข้าวจี่ครับ สูตรโบราณแท้นะครับสูตรนี้ เมื่อทาแล้วเราก็พลิกข้างครับ ทาทางนี้ครับผม สูตรเขาขายตามท้องตลาดเขาจะใส่ ไข่ใส่ กะทิครับพี่น้องนี่สูตรโบราณครับ ใส่น้ำมันน้ำมันหมูครับบ่แม่นน้ำมันพืชนะครับน้ำมันหมู มากินนำกันเด้อครับพี่น้องเลย สวัสดีครับ